ไปครับ ไป หาหมากันครับ
ลูกแฝดนะอยู่ข้างล่าง
นะ
อยู่ข้างล่าง นี่แม่มา
เฮ้ยแม่มันมาแล้ววะ เฮ้ยไม่เหลือตัวเดียวอ่ะ มามา นี่ไงมันไปเที่ยวไหนไม่รู้ มามา
ตามนี่
เร็วเร็ว
เอา เอ๊ะ
นี่วิ่งไปแล้ว แยกแยกให้มัน
หมูเนี่ย
ตัวนี้สามสีใช่ไหม
มีตัวหนึ่งสวยกว่านั้นอีกตัวหนึ่ง
เออ มีสวยกว่านี้อีกเหรอ
เออตัว
อ๋อตัวนี้ตัวผู้ด้วยสามสีตัวผู้ด้วย
ตัวผู้สามตัวอยู่นี่
เออ
ไอตัวที่ลายแบบนั้นแหละอีกตัวหนึ่งสวยกว่านั้น
เฮ้ยนี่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  พามาฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ เนี่ย เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้เลย นี่ไง อุ้ยมันโกงซะด้วยวะโอ้ย เฮ้ยเอาอาหารมาให้เว้ย เอ้ยมันอยู่ข้างในกี่ตัววะ ไม่กล้าก้มไปด้วยเด็กกงงูเว้ย หนึ่งตัวสองตัว สามตัวสี่ตัว ฮะ นู่น เฮ้ยหายตัววะ นี่เดี๋ยวเราก็อาหารไปให้มัน มันอยู่ฝั่งนู้น
นั่นน่ะมาแล้วสีตาม
เฮ้ย มันไม่กินหมดหรอกตัวตัวใหญ่เลยมันจะกินหมด
โอ้โหเดี๋ยว
นานนาน
เดี๋ยวมันได้กินก็มากิน
เร็ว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 มากินเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันมา ตัวนั้นสวยกับตัวที่ลายอยู่ข้างใน
นานนานนาน ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อย่าอย่าเรียกอย่าเรียก
เฮ้ยตัวนั้นจะมันจะมากินได้
มีตัวเมียตัวเดียว
ตัวนั้นมันจะมากินได้ มันไม่กล้ามา ไล่มันออกมาไล่มันออกมา
เพราะมันน่าจะพาลูกออกคลอดอยู่นี่
เออมันเกิดในนี้ไหม
ไป ตัวนี้คุ้นกว่าเพื่อนแล้วนี่เดี๋ยว
เออตัวสีขาว ไม่กล้าเข้าด้วยกลัวงู เห็นตัวไหม
ไปนี่หมดแล้ว
แม่มันกินจะหมดแล้วนุ่น อันนี้ยังไม่มากินเลย
เข้าในป่านี่
เฮ้ย เฮ้ย มันมันหายไปไหนหมดแล้ว เฮ้ย
เรียกหนูไปดิ
เฮ้ยมันหายไปไหนหมดแล้ววะ
เรียกเรียกมันกำลัง
เฮ้ยมันหายไปไหนมันวะ เฮ้ยเหี้ย หาหมาว่าหางูวะเนี่ย ไปไหนมันวะ
ไป
เออนั่นไงนั่นไง นั่นไง
ถ้าตัวที่สวยๆไป
หาหมาว่าหางูเนี่ย นั่นไงโอ้ยมันอยู่ข้างนี้นี่หว่านี่ไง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  นี่ไงนี่ไงมันติดมันติดมันติดออกไม่ได้
ตัวนี้มันอยู่
เออไปฝั่งนั้นหนึ่งตัวตัวสีขาวอ่ะ
เดี๋ยวมันได้กินอาหารนะบอกมัน
เออเดี๋ยวมันได้กินอาหารมันก็ออกมา
บอก
นั่นไงนั่นไงมันแอบอยู่งั้นเห็นไหมเห็นไหม
ให้มันมาออกมาก่อน
เดี๋ยวมันก็ออกมามันหอมมันเดี๋ยวมันก็ออกมา อาหารมาให้หมาครับวันนี้ เจอเจอลูกหมานะครับ ไม่รู้เอาอาหารมาให้หมาหรือว่า เอาอาหารมาให้งูนะ <laughs> โดเป็นปลาลึกลับเลย ออกมาดิ ออกมานะ โอ้กะว่าจะถ่ายตัวสวยๆมีอยู่สองตัว ให้ดูนะครับมันไม่ออกมาครับ อาหารมาให้โลมาแล้วเลยวันนี้ นู่นนู่นนู่นโลมาอยู่ไหนครับนู่นนู่นนู่นสองสามสี่ตัวตัวสวยๆ ข้างในอะแต่มันไม่หันออกมา เฮ้ยมันอยู่ในป่ากันติดข้าวไปก็ไม่ได้กว่างู เอาอาหารมาให้มาหรือเอาอาหารมาให้งูไหมเนาะ เอาอาหารมาให้มา กินถึงงูกินมาแล้วนะ นั่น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 ตัวนั้นยังช่วย ปูกันตัวนั้นสามสี่ยังช่วยเลย <laughs> เดี๋ยวเรือมันวิ่งอ่อนได้วะ เท่ฝั่งนั้นมีไหม
เอาเฮ้ยทำคนตายวะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เจอบังพล บังพลตายมันถูกงูกัดไหมวะ ตัวใหญ่เลย นี่ตายแล้ววันได้ยัง
เอ้ยอย่าจับมันนั้นอะไรขึ้น
ฮะ
ตัวนั้นไต่เต็มเลย
เออตัวอะไรอะ
นี่
ดู ได้ละ โดนงูป่ะ ตัวใหญ่เลย อ๋อห่างไปหมดแล้วตายนะ
ตัว
เออแสดงว่ามันเข้ากับงูไหมวะตัวใหญ่เลย
ปกติไม่แพ้งูตัวนี้
เออ
โดนหมากัดตายบ่
เออไม่ ไม่แน่โดนหมากัดตายหมาพวกเนี่ย
ตายยังไง
เขาอยู่ปากกล้วยเลยนู่น
ตัวนั่นแหละตัวสีขาวที่จมูกด่างๆนั่นแหละ
เออ
เพื่อนแล้วเมื่อตอนกลางวันมามันวิ่งมาหา
มันเขาอยู่ปากกล้วยเอายาร้อยรกกัน
แม่มันกินอิ่มแล้ว
ไม่ยอมออกมามันอยู่ข้างในอยู่ในนี้สามตัว ไม่ยอมออกมาเลย นี่อยู่ในนั้นสามตัวไม่ยอมออกมา เอาห่านไปรอเลยแต่เดียวก็ไม่ยอมออกมา เดี๋ยวมันก็ออกมาไหนเนี่ย มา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 เร็ว มาเร็วออกมากินนะเร็ว ออกมาตา ไม่กินไม่ออกมากินจะกินมาเลยเร็ว ออกมาตา นี่จับทำไมวะ ออกมาเร็วอยู่เตะดอกงูเข้าไปมาเร็ว ออกมาตา ออกมาตา นี่เห็นสองตัวเองเหรอกี่ตัวยุ่งไหนวะ เข้าไปฟังนั่นเหรอ ไปได้มันเหรอ เออแกมันเข้าปังปอนแต่เดียววะ จำตอนนี้มันเข้าปังปอนได้ไหมวะ โอ้ตัว ตัวนี้สวยดี
อืม
<laughs> จับวาที่ได้
ไม่ทำอะไรก็ได้
จับวาที่ได้เลย โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้นหรอ ตัวนู้นไปไหนวิ่งเข้าบ้านเลย
ไปแล้ว ตกใจอยู่
อืม มันจับยากตัวสีขาวใช่ไหม
อ่าก่อนนี้
นี่ไง
ก็พวกมากันนั่นน่ะ บ่อยแล้ว
เออมันไม่ให้จับ
ไม่เรื่อง
ตัวนั้นมันหนีเข้าไปเข้าไปยากด้วยในนั้น มันให้จับมันให้จับแต่ตัวนี้
ตัวเดียว
อืม แต่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวนู้นตัวใหญ่กว่า โอ้โหโกงว่ะ โกงจังตัวนี้ แหม <coughs> รัวเลยอ่ะ มามามา มาเดี๋ยวมามา
จับจับแล้วก็ใส่กระสอบมันไม่มีกล่องไหม
มีกระสอบไหม
ไม่มี
เอาตัวนี้ไปไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอากระสอบมาก็ได้เอาตัวนี้ไปไว้ก่อนก็ได้ ให้มันนอนไปบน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 บ้านก่อนนะ แล้วอาหารให้มันก็ได้ มามา มานี่มานี่มานี่ ไปแล้ว มามา
จับจับวัวไปเลย
มา
แล้วก็ใส่กระสอบ
ไม่ทำอะไรหรอก มามา มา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  มา มามา มามานี่มา มา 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 มามา มาเร็วมาเร็ว โอ้โหยากมากครับตัวนี้ไม่คุ้นเลยครับ ไม่คุ้นเลยตัวนี้นักครับโอ้โหงั้นลงครับ มา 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 มามา มาเร็ว มา มาเร็วมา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  มา โอ้โหเป็นป่ารกนะ ป่ารกหมาข้างๆ คันมาเลย มา โอ้ต้องยอมนะตัวนี้ มันครบกันนะครับ ได้มากตัวนี้ มามา
เดี๋ยวมันแล้ว เดือดเลย
อย่าใส่เลย
ไปบ้านมันรู้ว่าจะข้อไง
เออ
เดือดเลย
อย่าใส่เลย
ไปไปบ้านไปบ้าน
ไปไป
ไปบ้านนะ เดือดเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวนะ
ภารกิจจับหมาเสร็จครับผม
บ้านนะ
ได้หมาอีกหนึ่งตัว
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้อยู่ตามหมายเยียบหมาย
ไปบ้านไปบ้าน
หมาเยี่ยวใส่แล้วครับ
บ้าน มันรู้ว่าจะข้ออย่างนี้แต่เดี๋ยวไม่
กินไม่ปิดกินไม่ปิดเจ๊ไก่
โพไหมอ่ะ
โอ้ค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยหมดมาสามตัวเรียบร้อยแล้ว
เอาหลังอะไร
จับมาแล้ว
เดี๋ยวตัวนู้นก็มาเอาเนาะ
เยียบเอาตัวอย่างนั้นเอาตัวนู้นก่อนมา
ไอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้แม่มันนะ
แม่มันนอนแม่ตัวนี้
ให้แม่มันกินแม่ก่อน
โม่แดงตอนนี้โม่แดง
นั่นตัวนั้นมันน่ารักตรงโม่แดงกับโม่โม่ดำตรงกลางกัน
เดือดโม่
ไม่ใช่หาง่ายอะน้องเอออย่าท่าติดหน้านะน้องนะน้องนะน้องไม่ล้างหน้าที่
นี่
เอาดูเจ้าไหนอีรองแล้ว ทำเพื่อ